สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าขาวันนี้มาพับกบ เอ้ย พบกับ เอ้ย ถูกแล้ว อะไรครับนี่งง อ่ะ มามามาต่อ เป็นเครื่องฮอกเพนไร้สายรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าขาในกล่องก็จะมีสายชาร์จ ตัวนี้ให้ไปหนึ่งเส้นนะคะ แล้วก็กับตัวเครื่องฮอกเพนตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าขาตัวนี้ทำงานได้ทั้งเดินเส้นและลงเงากระบอกจับมีขนาด สามสิบสอง มิลเลย ปรับเข็มสั้นและยาวได้ในตัวบอกเลยว่าใช้งานได้ดี สมราคาแน่นอน ราคาแค่ สามพันห้าร้อย บาท มีทั้งสีแดง สีเขียว สีดำ และสีเงินนะคะ คุณลูกค้าค่ะกระบอกจับปรับเข็มได้ เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะ ใส่เข็มฮอกทั่วไป ใช้ได้กับเข็มฮอกทั่วไปทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวลองเปิดเครื่องให้ดู แต่ก่อนจะเปิดเครื่องนะคะ มาบอกการใช้งานเบื้องต้นก่อน คือตัว P เนี่ยสัญลักษณ์เปิดปิดทำงานแล้วก็หยุดทำงานนะคะ แล้วก็ปุ่มบวกลบเนี่ยคือปรับระดับของเครื่องนะคะ แรงต่ำนะคะ ประมาณนี้ และเดี๋ยวลองเปิดเครื่องให้ดูกันหากมีข้อมูลสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับเครื่องสักหรืออยากหาอุปกรณ์สักอื่นๆ ทักมาสอบถามและสั่งซื้อในเพจได้เลยค่ะ มีบริการเก็บปลายทางด้วยนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย